ยังจ้าพี่น้องดูเด้อดูเด้อดูจ้าดู ดูเด้อจ้า
อืม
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่องหนึ่งฮัก
สองเฮาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินยำแซลมอนมื้อวานกินแซลมอน จิ้มซีฟู้ดมื้อนี้มากินยำแซลมอนพี่น้องบักพริก แดงๆเป็นเม็ดเป็นเม็ดพี่น้อง หัวไชเท้าผักข้างเคียงกับสลัด อิหยังเคยนี่ผักกาดขาวผักกาดอิหยังบ่รู้
อืม น้ำ น้ำซีฟู้ดจ้ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำน้ำยำเอ้ย
ข้อยก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเด้อโอ้ย
บักพริกเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าคัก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 
อืม อืม
นี่เนี่ยแล้วค่อยก็จะเอานี่ล่ะ
ราดเลยจ้าที่รักจ้า เฮ้ย
อ้าว ยั่วๆจ้ะพี่น้องยั่วๆเอาอีกเอาอีกเอาอีก อืมจดจาดฟาดบึ้มเลยจ้าพี่น้อง เอามา อ่าพี่น้องดูเนื้อดูเนื้อ อืม มา อ่ะ
เอาบ่เถอะ
อ่ะพอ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 
อาวุธขออาวุธนะจ๊ะ
อ่ะอาวุธอาวุธ
อาวุธพร้อม
มาเด้อพี่น้อง อันนี้เผื่อจะจิ้มอีกอ่า เอาปะ
เอาเลยจ้ะ
มา จัดจัด
ขีบใส่พริกจักหน่อยนะ เดี๋ยวเธอแซ่บบ่ แซ่บเชียวได้เป็นบ่ อืม อืม แซ่บ
ชอบทานแซลมอน พี่น้องเอ้ย กินได้ซูมือจ้ะพี่น้อง อืม
แนวมัก
อืม
แกะพริกเข้าไปเถอะ ได้เรื่องเลย
อืม แบบคักๆแบบดี อืม อืม ขอสองชิ้นเด้อพี่น้อง ชิ้นเดียวมันไม่สะใจหรอกจ้ะ อืม
เพิ่งเถอะ
กลับมาประกาศแก้ว
หัวหอมมันหวาน
อืม
เข้าตา
โอ้
น้ำผัก
น้ำผักเข้าตาสิ อ่ะอ่ะหลายๆชิ้นเลยนะจ๊ะพี่น้องดูเด้อดูเด้อเด้อจ้าดู ดูเด้อจ้า
อืม
อืม
อร่อยเนาะ แซ่บเนี่ย ห้ามมันก็ยากมันเทือนเธอ
แซ่บค่ะ
อืม กัดมือบ่เคย
โอเค
อืม
ชิ้นเดียวมัน
หนึ่งกิโล
ชิ้นเดียวไม่สะใจนะจ๊ะ มื้อนี้คือหนึ่งกิโลเลยนะจ๊ะ อะไรเด้อพี่น้อง อืม
ตาโถ
อืม
แซ่บหลาย
อืม
แซ่บบ่เธอ หิว
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
อืมอืม
เอาละ
อืม
อืมอ่า
ลงตัวเด่นมา พริก มาพริกพริก นี่
ต้องคำใหญ่ๆสะใจดี อ่า ชอบกินไม่ชอบกิน เบิ่งดูเด้อพี่น้อง กินได้สู้มือจ้ะพี่น้อง อืม
ผัก เอาพริกเออแบบไร เขาเรียกฮะ น้ำจิ้ม
ประมาณสักครึ่งค่อนกิโลอยู่ในท้อง
อืม
อยู่ในท้องเขาหมดเลยนะคะ อ่า ท้องอีฉันท้องอีฉัน <laughs> อืม
เอาอีกไหมเยอะอีกเอาอีกไหม
อืม
อะไรเท่าเอาปะ
อืม
พอแล้วเหรอ อืม
ผักกาดแก้วมันอร่อยอะ
อืม
เดี๋ยวน้องๆมาอยากจะจัดเป็นตัวอยู่ตั้งใจไว้อยู่อย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องเบิ้งแน่พี่น้อง
เอาผักใส่เอาผักใส่ปาก
โอ้
ผักเถอะ
อืมอืมอืม
อืม สะอ่อน
อืม
ของมักของมักของมัก
ผักกาดแก้วมันคือ
อืมอร่อยใช่ไหม
อืม เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่พี่น้อง อืม
อืม
สี่ห้าชิ้นต่อคำ คำเดียวมันไม่สะใจ
อืม
อืม แย่งกินแล้วเด้อ
จ้ะ เอาเลยจ้ะ
จัดจัดจัด นี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเบิ้งแน่จ้าพี่น้อง วู้
อืม
ไหวไหม
อืมไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว
นี่แล้วบอก
อืม อืมผัก คะน้าม่วง เอ้ยไม่ใช่สลัดม่วง อ๋อพี่โรตึก อืม เดี๋ยวหัวไทยๆอีกไหม มีนะ
อะไรอ่ะ มา
เดี๋ยวหัวไทยให้เขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะลุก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 อ่ะเดี๋ยวรอหัวไชเท้าก่อนก็ได้
มาแล้วหัวไชเท้าพี่น้อง
ขอบคุณเด้อจ้าหัวไชเท้ามาแล้ว
จ้า
กินต่อเลย
กินต่อเลย หมดบ่นี่ หมดชัวร์ คนคนที่อิ่มแล้วนั่งเบิ่งได้บ่ ได้บ่จ๊ะ
ได้
เห็นกินกับ แซ่บแล้วทั้งนี้อืม ยังแซ่บบ่เธอ อันหัวจะทำมันเข้ากันดีเนาะ เนาะ มีหนาเขาจึงมาใส่กินน้ำกัน
อืม
สอนเนาะ
อืม เอากินอีกคำหนึ่ง
กินอีกเหรอ
อืมอ่ะอีกคำหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
บ่ไหวเดี๋ยวเธอฉันบ่ไหวแล้วล่ะ
อ่ะต้องกินต้องกิน
ฉันบ่ไหวแล้วเธอ
ไม่ไหวแล้ว
เออ ให้ดีแม่งไหม อีกสองคำสุดท้าย คำปมๆ เบื้องหน้าจะกินฟินแห้ง
อร่อยมาก อืม อืม เออ
อืม สองชิ้นสุดท้ายนั่นเธอนะนี่นี่ชิ้นหนึ่งนี่นี่
อืม
นี่ชิ้นหนึ่งนี่นี่ นี่นี่บักใหญ่เลยนี่ นี่ นี่ชิ้นหนึ่ง นี่ชิ้นหนึ่ง
มันต้องหัวไชเท้าแซ่บ
เข้ากันดีว่ะ
อืม อ่ะคำนี้ละเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอะไร
ของมักของโปรด เบรกไม่อยู่ อื
อืม
ม
เกลี้ยง
เกลี้ยงเลย
แล้วผักกับพริก
อืม
สำหรับคลิปกิน ยำปลาแซลมอน
ค่ะ
ลาพี่และน้องไปก่อนเด้อจ้าถ้ามักถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง